ซึ่งในคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีคำว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด ผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดคือสัตตานังหรือสัตว์นั่นเองที่มาพอใจวิญญาณที่มาพอใจรูปเวทนาสัญญาและสังขาร ดังนั้นเมื่อขันธ์ห้าดับหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณในอัตภาพความเป็นมนุษย์มันดับ สัตตานังผู้ที่ยังมีตัณหาความอยากยังมีความกำหนัดยังมีความพอใจยังมีความเพลิน ตามเหตุปัจจัยที่ได้สร้างณปัจจุบันในอัตภาพความเป็นมนุษย์คือเป็นความเคยชิน ก็จะเป็นไปตามนั้นหรือที่เราเข้าใจกันว่าวิบากกรรม มีกรรมดีและกรรมชั่ว สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์มครับ กลับมาพบมาพูดคุย ในข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ผมเองก็จะมาตอบคำถามคุณผู้ชม ในเรื่องที่คุณผู้ชมถามมาว่า ชีวิตหลังความตาย มีจริงหรือไม่ หรือว่าเป็นแค่เรื่องโกหกเรื่องหลอกลวง บาปกรรมนั้นมีจริงหรือไม่ หรือว่าเป็นแค่เรื่องสมมุติขึ้นเป็นแค่เรื่องหลอกลวงกัน คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปัน ในเรื่องนี้กับคุณผู้ชม ว่าพระพุทธเจ้า ท่านตรัสไว้อย่างไรบ้างครับ ซึ่งในเรื่องของชีวิตหลังความตายนี้นะครับถ้าหลายๆท่านเองยังไม่เคยฟังหรือยังไม่เข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสเอาไว้นะครับที่ท่านบอกทางเอาไว้ ก็อาจจะฟังแล้วอาจจะงงๆแล้วก็ไม่กระจ่างมากนัก ดังนั้นนะครับผมเองในคลิปนี้จึงอยากจะพูดให้มันรวบรัดเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นที่อาจจะไม่ได้ศึกษาอย่างลึกซึ้ง ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจได้มองเห็นภาพอย่างง่ายๆ ซึ่งผมเองจะเริ่มให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆก่อนก็คือ คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ท่านเพียงแค่บอกทาง ให้เรานั้นได้มองเห็นสัจจะความจริงว่าสิ่งที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่นี้หรือสิ่งที่เรามายึดอยู่นี้ มันเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติ ซึ่งระบบใหญ่ๆแล้วก็จะแบ่งออกเป็นสองระบบด้วยกัน ระบบที่พวกเราอยู่ ตั้งแต่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์หรือเทวดานั้นจะเรียกว่าสังคตธาตุหรือสังคตธรรมนั่นเองนะครับ ส่วนอีกระบบหนึ่ง ถ้าเราเดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จนเข้าใจอย่างดีแล้ว จนรู้แจ้งแล้ว ก็จะกลับเข้าไปสู่ในระบบนั้น เรียกว่าอสังกตธาตุหรืออสังกตธรรมนั่นเอง ซึ่งความแตกต่างของสองระบบใหญ่ๆนี้ ฝั่งที่เราอยู่ เรียกว่าสังกตธรรม ก็จะมีการเกิดปรากฏ มีการเสื่อมปรากฏ เมื่อตั้งอยู่ก็มีอย่างอื่นปรากฏ นี่คือฝั่งที่เราอยู่ หรือที่เราเข้าใจกันก็คือสังสารวัฏนั่นเอง อันนี้เรียกว่าสังกตธรรมหรือสังกตธาตุ ส่วนฝั่งโน้นจะเรียกว่าอสังกตธรรม ลักษณะของอสังกตธรรมคือ การเกิดไม่ปรากฏ ไม่มีการเกิด การเสื่อมไม่ปรากฏ ไม่มีการเสื่อม และเมื่อตั้งอยู่ก็ไม่มีอย่างอื่นปรากฏ นั่นคือลักษณะของอสังกตธรรม หรือที่เรียกว่านิพพาน อมตะ หรือความไม่ตายนั่นเอง เพราะระบบนั้นคือไม่มีการเกิด และการที่เราจะออกจากระบบที่มีการเกิด ไปสู่ระบบที่ไม่มีการเกิดนั้น ก็จะต้องรู้วิธี มีแผนที่ และแผนที่ที่ดีก็คือแผนที่ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8 ซึ่งแผนที่นี้พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้ ได้รู้ทางแล้วท่านจึงมาบอกเรา ดังนั้นลักษณะของการเกิดตั้งแต่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์หรือเทวดาเนี้ย ก็มีของมันอยู่แล้ว ธรรมชาติเนี้ยมีอยู่แล้ว แต่ไม่มีใครที่จะสามารถออกจากระบบนี้ได้ นอกจากพระพุทธเจ้าเท่านั้น และเมื่อท่านหาทางออกจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และเทวดาได้ ออกจากสังกตธรรมนี้ได้ ท่านจึงมาบอกมาชี้ทางให้เรา ดังนั้นจึงมีอริยมรรคมีองค์8หรือมีอนุสาสนีปาฏิหาริย์คำสอนของพระพุทธเจ้าที่มีตามพระสูตรต่างๆ เพื่อให้เรานั้นปฏิบัติ เพื่อให้เรานั้นนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จนสามารถเห็นสัจจะความจริง แล้วออกจากระบบนี้ไปสู่ระบบอสังกตธรรม หรือระบบที่ไม่มีการเกิด ดังนั้นคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเราไม่เคยตายเลย แล้วอาการตายการตายเกิดขึ้นมันเป็นเพราะอะไร ถ้าเราไม่เคยตายเลย แล้วสิ่งที่มันตายไปคืออะไร สิ่งที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่คืออะไร ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสแล้วนะครับว่าเพราะการไม่รู้อริยสัจสี่ คือการไม่รู้สัจจะความจริงของระบบสังสารวัฏนี้ ระบบการเวียนว่ายตายเกิดนี้ เราจึงไม่สามารถที่จะ ทิ้งระบบนี้ไปได้ ดังนั้นท่านจึงให้เรานั้นปฏิบัติอริยมรรคมีองค์8เพื่อให้เข้ามาเห็นอริยสัจสี่หรือเห็นทุกข์เห็นเหตุให้เกิดทุกข์ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์จะได้ไม่หลงยึดอยู่ฝั่งอสังขตธรรม แล้วถ้าเรานั้นไม่เคยตายเลย แล้วสิ่งที่ตายนั้นคืออะไร ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสระบบของการทำงานไว้ในปฏิจจสมุปบาทคือเหตุของธรรมชาติที่มันอาศัยกันและกันเกิดขึ้น อยู่ในอริยสัจสี่เหตุให้เกิดทุกข์และความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ทั้งปฏิจจสมุปบาทสายเกิดและปฏิจจสมุปบาทสายดับ นั่นคือเหตุเกิดของธรรมชาติหรือที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันในเรื่องของขันธ์ทั้งห้า โดยมีรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ห้าธรรมชาตินี้ คือระบบฝั่งสังคตธรรม ที่มันมีของมันอยู่แล้วมันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วตั้งแต่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และเทวดา แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามันมีสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่มันมาพอใจมามีความกำหนัดมามีความเพลินมามีตัณหาความอยากในห้าธรรมชาตินี้ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เมื่อมีความพอใจมีความกำหนัดมีตัณหาความอยากมีความเพลินในขันธ์ทั้งห้า พระพุทธเจ้าท่านจึงเรียกสิ่งสิ่งนั้นว่าสัตว์หรือสัตตานัง และสิ่งสิ่งนี้ที่เรียกว่าสัตว์หรือสัตตานังนี้ ก็คือธรรมชาติของเรานั่นเอง ที่มาหลงยึดกับรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ขณะนี้เราได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ เพราะเหตุปัจจัยที่ได้สร้างมาก่อนหน้านี้ คือได้เพลิดเพลินอยู่กับมันก่อนหน้านี้ได้พอใจอยู่ก่อนหน้านี้ ปัจจุบันนี้เราจึงได้กรรมเก่านี้มา คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้ เกิดจากการสร้างเหตุปัจจัยมาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งจะเรียกง่ายๆก็คือเป็นความเคยชิน แต่เป็นการเคยชินในการสร้างเหตุปัจจัยที่ดี จึงได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ณปัจจุบัน ไม่อย่างนั้นพวกเราก็อาจจะตกลงไปในนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้ ดังนั้นให้คุณผู้ชมเข้าใจว่า จริงๆแล้วพวกเราไม่เคยตาย สัตตานังเนี้ยไม่เคยตาย เพียงแต่เมื่อรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ที่มายึดมาพอใจ มามีตัณหาความอยากในปัจจุบันนี้ มันเสื่อมมันแตกสลายไป สัตตานังนี้ก็เลยเปลี่ยนอัตภาพจากความเป็นมนุษย์ ไปหาอัตภาพใหม่ ตามความเคยชินที่ตัวเองได้สร้างตอนเป็นมนุษย์ ด้วยการกระทำทางกายทางวาจาและทางใจ โดยอาศัยภาษาทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกายและทางใจ ความเคยชินนี้หรืออนุสัยนี้ก็จะนำพาให้สัตตานังนี้ไปมีตัณหาความอยากในอัตภาพใหม่ คือพวกเราเนี่ยไม่รู้ทางออก คือไม่เข้าใจไม่เคยฟังในคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะหลงเพลิดเพลินอยู่กับสังสารวัฏนี้อีกยาวนาน จะวนเวียนอยู่อย่างนี้ นรกบ้าง กำเนิดเดรัจฉานบ้าง เปรตวิสัยบ้าง หรือหลุดมามนุษย์ขึ้นไปเทวดาบ้าง วนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่จบไม่สิ้น แล้วเราจะทำอย่างไร เพื่อให้เข้าใจในระบบนี้และออกจากระบบนี้ได้ ผมจะพูดย่อๆ สั้นๆ ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจมากกว่านี้ ขณะนี้เราเองหรือสัตตานังนี้ มายึดมาพอใจอยู่กับความเป็นมนุษย์ กับขันธ์ห้าในอัตภาพความเป็นมนุษย์ และอีกไม่นานพวกเราทั้งหลาย อัตภาพนี้มันก็จะเสื่อม รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ หรือกายเนี้ย มันก็จะเสื่อมไป และเราเองก็จะไปหาอัตภาพใหม่ตามตัณหาความอยาก ซึ่งไอ้การเกิดดับเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าการที่สัตว์มาพอใจอยู่กับขันธ์ทั้งห้า ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่เราไม่ได้พินิจพิจารณามัน เราไม่ได้สนใจมันเท่านั้นเอง ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงบอกทางให้เราตั้งแต่เริ่มจากการรู้จักให้ทาน เริ่มตั้งแต่การรักษาศีลจนไปถึงการภาวนา เพื่อให้เรานั้นค่อยๆสร้างความเคยชิน สร้างความคุ้นเคย จนเข้าไปเห็นสัจจะความจริง เข้าไปเห็นการเกิดดับของมัน เพราะว่าสิ่งที่เรารู้อยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันเป็นธาตุตามธรรมชาติที่เรามายึด นั่นก็คือ จิตหรือวิญญาณนั่นเองที่เรามายึด ซึ่งจิตและวิญญาณเนี่ยมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลา การที่คุณผู้ชมจะรู้มันได้ ให้สังเกต เวลาที่คุณผู้ชมไปคิดถึงอดีต นั่นคือวิญญาณหรือจิตนั้นถ้ารู้มันไปรู้อดีต และเราผู้เป็นสัตตานัง ก็ไปยึดไปพอใจจิตที่ไปรู้อดีต นะอนาคตปัจจุบันก็ไม่ได้อยู่แล้วแสดงว่าอนาคตก็ดับปัจจุบันก็ดับเพราะมัวแต่ไปรู้อดีตไปพอใจอยู่กับอดีต นั่นคือการเกิดดับของจิตมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลาและจิตหรือวิญญาณหรือธาตุรู้นี้มันรู้ได้ทีละอารมณ์ และสิ่งที่มันมารู้มันรู้ได้แค่สี่ธรรมชาติ คือรู้รูป รู้เวทนาสุขทุกข์เฉยๆรู้สัญญาความจำได้หมายรู้หรือรู้อดีตและรู้สังขารปรุงแต่งทางกายทางวาจาและทางใจ ทั้งสี่อย่างนี้เรียกว่านามรูปเป็นที่ตั้งของวิญญาณเป็นที่ตั้งของจิต เป็นอารมณ์ด้วยรูปก็เป็นอารมณ์เวทนาก็เป็นอารมณ์สัญญาก็เป็นอารมณ์สังขารก็เป็นอารมณ์ เป็นที่ตั้งของจิต จิตหรือวิญญาณเป็นธาตุรู้ไปรู้สี่ตัวนี้ และสี่ตัวนี้กับหนึ่งตัววิญญาณนี้มันจะพึ่งพาอาศัยกันและกัน ถ้าไม่มีจิตสี่ตัวนี้รูปเวทนาสัญญาสังขารจะไม่เกิดขึ้น ถ้าสี่ตัวนี้ไม่มีจิตไม่มีที่ตั้งจิตก็จะไม่เกิดขึ้น ห้าธรรมชาตินี้มันก็อาศัยกันและกันเกิดขึ้นอยู่อย่างนี้ แต่มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่มาพอใจมันเองนั่นก็คือสัตว์ หรือสัตตานังความเป็นเรา ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่า สามารถแยกความเป็นเราออกจากขันธ์ทั้งห้าได้แล้ว ทีนี้ปัจจุบันนี้เรามายึดวิญญาณซะส่วนมากถ้ารู้ซะส่วนมาก เราจึงเข้าใจหรือเราเคยได้ยินบ่อยๆในเรื่องของวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดซึ่งในคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีคำว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด ผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดคือสัตตานังหรือสัตว์นั่นเองที่มาพอใจวิญญาณที่มาพอใจรูปเวทนาสัญญาและสังขาร ดังนั้นเมื่อขันธ์ห้าดับหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณในอัตภาพความเป็นมนุษย์มันดับ สัตตานังผู้ที่ยังมีตัณหาความอยากยังมีความกำหนัดยังมีความพอใจยังมีความเพลิน ตามเหตุปัจจัยที่ได้สร้างณปัจจุบันในอัตภาพความเป็นมนุษย์คือเป็นความเคยชิน ก็จะเป็นไปตามนั้น หรือที่เราเข้าใจกันว่าวิบากกรรม มีกรรมดีและกรรมชั่ว คติที่ไปตามความเคยชินที่จะได้ ก็คือ 1. นรก 2. กำเนิดเดรัจฉาน 3. เปรตวิสัย 4. มนุษย์ 5. เทวดา นี่คือคติที่จะไป และคติ 5 อย่างนี้ นรกกำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัย มนุษย์และเทวดานี้ มันมีอยู่ในภพ3ภพ อันได้แก่ 1. กามภพ ซึ่งภพนี้ก็มีขันธ์5เหมือนกัน มีรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณให้สัตว์มาเพลิดเพลินเช่นเดียวกัน และอัตภาพที่มีก็คือนรกกำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัย มนุษย์และเทวดา ส่วนภพที่2นั้นเรียกว่ารูปภพ เป็นภพที่มีขันธ์5เหมือนกัน แต่เป็นภพของพวกเทวดาที่เป็นชั้นพรหม เป็นเทวดาชั้นเทพ ซึ่งผู้ที่จะเข้ามาเป็นเทวดาในชั้นรูปภพนั้น อย่างน้อยก็ต้องเป็นผู้ที่ทำสมาธิได้ฌาน 1 2 3 4 หรือผู้ที่เจริญพรหมวิหาร 4 เมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา หรือผู้ที่ให้ทานแล้ววางจิตละความตระหนี่เป็นต้น จึงจะสามารถไปบังเกิดในชั้นรูปภพได้ ส่วนภพประเภทที่3คืออรูปภพ เป็นสถานที่เกิดหรืออัตภาพของผู้ที่ทำสมาธิได้ระดับที่5ขึ้นไป คือตั้งแต่ชั้นอากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ และเนวสัญญานาสัญญายตนะ อันเนี้ยเรียกว่าชั้นอรูปภพ และทั้ง3ภพนี้ ผู้ที่ไปยึดอยู่คือสัตว์หรือสัตตานัง ผู้ที่ไปเพลินพอใจมีตัณหาความอยาก คือสัตว์ไม่ใช่วิญญาณ แต่สัตว์เป็นผู้ที่ไปยึดรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ในแต่ละภพ ในแต่ละคติหรือในแต่ละอัตภาพนั้นๆ ตามความเคยชินที่ได้สร้างเหตุปัจจัยณปัจจุบันนี้ ดังนั้นให้คุณผู้ชมเข้าใจว่า สิ่งที่มันตายณปัจจุบันนี้ มันแค่รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเท่านั้น แต่มันยังมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันไม่เคยตาย คือสัตตานังนั่นเอง และด้วยความไม่รู้เราไม่เคยฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า เราไม่เคยได้ศึกษา เราก็เลยคิดว่าเมื่อตายแล้วก็อาจจะสูญบ้าง หรือตายแล้วก็จบกัน หรือตายแล้วก็ไม่ไปไหน ตายแล้วก็ตายเลย ไม่มีอะไรไปต่อ นี่คือความเห็นผิด และระหว่างในภพมนุษย์และเทวดานี้นะครับ ก็แบ่งออกเป็น2ระดับด้วยกัน ก็คือปุถุชนกับอริยะ ปุถุชนและอริยะต่างกันอย่างไร อย่างที่บอกคุณผู้ชมเมื่อกี้นะครับว่าปุถุชนนั้นก็คือผู้ที่ไม่เคยสดับไม่เคยฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าส่วนอริยะนั้นเขาฟังเขาเข้าใจเขารู้แล้วคือผู้ที่ไม่ต้องไปนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยแล้วส่วนคำว่าปุถุชนถึงแม้จะทำสมาธิได้จนสามารถไปเกิดเป็นเทวดา แต่เมื่อไม่เคยฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่เข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้ายังเป็นปุถุชนผู้หลงผิดอยู่ก็เมื่อรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณในอัตภาพของเทวดาแตกสลายดับไปสัตว์ที่ไปได้ขันธ์ห้าหรือได้อัตภาพของเทวดานั้นก็ยังไปต่อและไปไหนพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าปุถุชนส่วนมากจะไปนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยนี่คือความแตกต่าง ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมสามารถที่ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้เข้าใจ จนสามารถที่จะค่อยๆออกจาก รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็สามารถค่อยๆออกค่อยๆห่างจากขันธ์ทั้งห้าได้ และก็จะสร้างเหตุปัจจัยหรือสร้างความเคยชินที่จะค่อยๆละรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณออกทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยจนสามารถละได้ทั้งหมด และจากคำว่าสัตว์ที่มาพอใจ ที่มายึดที่มามีตัณหาความอยากที่มามีความเพลินที่มามีความกำหนัดสถานะเมื่อสามารถที่จะละจากขันธ์ห้าได้ ก็จะเปลี่ยนอัตภาพจากสัตตานัง ไปเป็นวิมุตติญาณทัศนะหรือที่เรียกว่านิพพานนั่นเอง กลับสู่สภาพเดิมของตัวเองไม่ต้องเกิดอีกไม่มีการเสื่อม ตั้งอยู่แล้วไม่มีอย่างอื่นปรากฏ โดยใช้แผนที่ที่พระพุทธเจ้าท่านให้ไว้นั่นก็คืออริยมรรคมีองค์8ฉะนั้นโดยสรุปแล้วชีวิตหลังความตาย หรือชีวิตหลังจากรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณในอัตภาพความเป็นมนุษย์นี้มันแตกสลายมันดับลงสัตตานังหรือความเป็นเรานี้ถ้ายังมีความเพลินยังมีความพอใจยังมีตัณหาความอยาก ยังมีความกำหนัดอยู่ก็จะต้องไปหาอัตภาพใหม่ตามความเคยชินที่ได้สร้างเหตุปัจจัยณปัจจุบันนี้ อาจจะกลับมาสู่กามภพอีกหรือไปรูปภพหรืออรูปภพ ซึ่งคติที่ไปก็จะมีนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และเทวดา และผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดยังอยู่ในสังสารวัฏนี้สัตตานังตัวนี้มันไม่เคยตาย สภาพเดิมของเราไม่เคยตาย และก็จะยังวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏถ้ายังไม่รู้หนทางออกจากระบบนี้ ดังนั้นณปัจจุบันนี้ เมื่อตาของคุณผู้ชมไปกระทบกับรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส กายสัมผัส ใจนึกคิดนั้น เมื่อเกิดการผัสสะแบบนี้แล้ว เรายังเห็นเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาอยู่หรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนี้นั่นแหละที่เรียกว่าอวิชชา ซึ่งเป็นเงื่อนต้นของปฏิจจสมุปบาท เป็นเหตุให้อยู่ในสังสารวัฏนี้ ไม่สามารถที่จะออกจากระบบนี้ได้ แต่ถ้าผัสสะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น ทางกายและทางใจ แล้วเห็นว่าเป็นธาตุตามธรรมชาติ มันอาศัยกันและกันเกิดขึ้น อันเนี้ยเป็นผู้ที่มั่นคงในการที่จะออกจากระบบนี้ได้อย่างแน่นอน ซึ่งผู้ที่มั่นคงในการออกจากระบบนี้ก็คือโสดาบัน สกทาคามี อนาคามี และพระอรหันต์ ดังนั้นคุณผู้ชมเองพยายามฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจ มองให้เห็นสัจจะความจริงที่ปรากฏอยู่ ว่ามันเป็นตัวตนเราเขาหรือมันแค่ธรรมชาติอาศัยกันและกันเกิดขึ้น สิ่งที่ปรากฏณปัจจุบันนี้เรามองเห็นเป็นอย่างไร ความเคยชินนี้ก็จะนำพาให้สัตตานังนี้ไปในอัตภาพนั้นๆ ฉะนั้นชีวิตหลังความตาย ถ้ายังไม่เข้าใจระบบธรรมชาติที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้น สัตตานังนี้ก็ยังไปเกิดอีก ยังได้อัตภาพอีก วนเวียนในสังสารวัฏนี้ไม่จบไม่สิ้น ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่อยากรู้ว่าชีวิตหลังความตายนั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างไร กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุครับ